ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เช็คชื่อ 7 แข้งเจ็บลิเวอร์พูลใครจะหายทันเจอนิวคาสเซิลบ้าง เช็คชื่อ 7 แข้งเดี้ยงลิเวอร์พูลพร้อมคาดวันคัมแบ็กก่อนมีโปรแกรมพบนิวคาสเซิลในวันปีใหม่ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเตรียมนำทัพหงส์แดงลงเล่นนัดต่อไปโดยการเปิดรังแอนฟิลด์รับมือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันจันทร์ที่ 1 มกราคมนี้ ในเวลานี้มีนักเตะหงส์แดงบาดเจ็บอยู่ 7 รายโดยเป็นใครบ้างและคาดว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ดังนี้ 1. อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาบาดเจ็บหัวเข่าจากนัดที่บุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยตอนแรกดูเหมือนไม่รุนแรงแต่กลับกลายเป็นว่าถึงตอนนี้ยังไม่กลับมาเลย อย่างไรก็ตามคล็อปประเมินสถานการณ์ของแม็กอลิสเตอร์ในแง่ดีไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าแม็กกาเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมพบเบิร์นลีย์แค่นั้นแหละ คาดวันคืนสนาม 1 มกราคมพบนิวคาสเซิล 2. เจลมาติปกองหลังชาวแคเมรูนวัย 32 ปีบาดเจ็บจากเกมที่ลิเวอร์พูลชนะฟูแล่ม 4-3 และคล็อปก็ยืนยันว่ามีอาการเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกทำให้จะหมดสิทธิ์กลับมาลงเล่นในฤดูกาลนี้ อาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกต้องพักราว 9 เดือนและไม่แน่ว่ามาติปจะยังได้กลับมาเล่นให้หงส์แดงอีกหรือไม่เนื่องจากจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้แล้ว คาดวันคืนสนามฤดูกาล 2024 ถึง 2025 3. แอนดรู โรเบิร์ตสัน แอนดรู โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์โชคร้ายบาดเจ็บจากจังหวะปะทะกับอูไนซิมอนในทวารทีมชาติสเปนจนไหล่หลุดในเกมยูโร 2024 รอบคัดเลือกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา เวลานี้เจ้าตัวกำลังฟื้นฟูร่างกายอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยไม่รีบร้อนและพัฒนาการก็น่าพอใจทำให้คาดว่าช่วงปลายเดือนมกราคมน่าจะกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง คาดวันคืนสนาม 21 มกราคม 2024 4. คอสตา ซิมิคาสลิเวอร์พูลต้องเจอปัญหาใหญ่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังคอสตา ซิมิคาสบาดเจ็บไหปลาร้าหักตามโรเบิร์ตสันจากเกมพบอาร์เซนอลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซิมิคาสเจ็บตั้งแต่ครึ่งแรกจากจังหวะปะทะกับบุคโยซากาก่อนที่แบ็กทีมชาติกรีซจะเสียหลักล้มที่ริมสนามและชนเข้ากับคล็อปจนล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ คาดวันคืนสนามยังไม่มีกำหนด 5. เตียโก้ อัลคันตาราเตียโก้ อัลคันตารากองกลางจอมเทคนิคยังไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเลยตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาหลังเข้ารับการผ่าตัดสะโพกก่อนเจ็บซ้ำไปอีกคล็อปยอมรับว่าจำเป็นต้องให้เวลากับนักเตะและหวังว่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในเดือนมกราคมนี้คาดวันคืนสนาม 21 มกราคม 24 6 เบนโดก ปีกดาวรุ่งบาดเจ็บหัวเข่าจากเกมรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีที่พบกับเชลซี โดยคาดว่าน่าจะหนักถึงขั้นต้องเข้ารับผ่าตัดเลยทีเดียว ในฤดูกาลนี้แข้งสกอตวัย 18 ปีได้โอกาสลงเล่นในฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพและยูโรปาลีก ซึ่งการบาดเจ็บครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายและโชคร้ายของนักเตะ คาดวันคืนสนามยังไม่มีกำหนด 7 สเตฟาน บายสติด สเตฟาน บายสติดกองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีมีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขา จนต้องพักยาวช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว บายสติดกลับมาลงเล่นในฤดูกาลนี้แต่ก็กลับไปเจ็บที่น่องอีก โดยที่คล็อปก็ยังไม่รู้เวลาชัดเจนว่านักเตะจะคืนสนามได้เมื่อไหร่ คาดวันคืนสนามยังไม่มีกำหนด 5 ประเด็นที่น่าสนใจ โชต้าทำประตูที่ 50 นูนเยสมอบของขวัญ สถิติของกัคโปและอื่นๆ ประตูต้นเกมของนูนเยสเปิดทางให้หงแดงทำประตูที่เทิร์ฟมัวร์ ซึ่งโชต้าลงเป็นตัวสำรองช่วยย้ำชัยให้ทีมเก็บ 3 แต้มท้ายเกมที่มีจังหวะมากมาย และนี่คือ 5 สิ่งที่เราสังเกตได้ในค่ำคืนที่ดีในแลนคาเชีย 1. นูนเยสส่งของขวัญคริสต์มาสให้ช่วงดึก ลิเวอร์พูลใช้เวลาไม่ถึง 6 นาทีในการทำประตูปลดล็อกอย่างงดงาม เมื่อโคดี้กัคโปพาบอลหนีไปทางด้านซ้าย และจ่ายกลับให้นูนเยสยิงอย่างสวยงาม จากการยิงจังหวะแรกของเขา นักเตะทีมชาติอุรุกวัยจัดระเบียบร่างกายและยิงมุมขวาที่เป็นประตูแรกของเขากับหงแดงตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ครบเครื่องของเจ้าของเสื้อเบอร์ 9 ที่แสดงความอันตรายให้เห็นตลอดทั้งเกม เป็นของขวัญคริสต์มาสยามค่ำคืนให้กับแฟนบอลหงแดง 2. โชต้ากลับมาทันเวลา โชต้าในฐานะนักล่าประตูตัวฉกาจของลิเวอร์พูลใช้เวลาแค่ 6 นาทีในการทำประตูที่นี่ นับตั้งแต่พักจากอาการบาดเจ็บในเกมเยือนแมนซิตี้ในวันที่ 25 พฤศจิกายนจากอาการบาดเจ็บ แต่เขาฟิตทันลงเป็นตัวสำรองท้ายเกมกับเบิร์นลีย์และลิเวอร์พูลยินดีอย่างยิ่งกับสิ่งที่เขาทำในการลงเล่นแทนนูนเยสในนาทีที่ 84 เขายิงประตูมุมแคบปิดเกมโดยหลุยส์ ดิอาซตอกส้นสร้างโอกาสให้เขา และนี่เป็นประตูที่ 50 ของเขากับสโมสร นับตั้งแต่ย้ายจากวูฟแฮมตันในปี 2020 ยินดีต้อนรับการกลับมาของเดียโก้ 3. ความพิเศษในวัน Boxing Day มีไม่กี่ทีมที่เพลิดเพลินกับฟุตบอลในวัน Boxing Day มากเท่ากับลิเวอร์พูลและผู้จัดการทีมไม่กี่คนที่สนุกสนานกับมันเท่ากับเจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่หงแดงชนะทั้ง 6 เกมพรีเมียร์ลีกที่ลงเล่นในวันที่ 26 ธันวาคม โดยสกอร์รวมคือ 19-1 ไม่มีผู้จัดการทีมคนใดที่มีสถิติที่ดีกว่าในวัน Boxing Day ของรายการนี้ และตอนนี้หงแดงยังเก็บชัยชนะ 7 เกมลีกล่าสุดในวัน Boxing Day นับตั้งแต่แพ้เกมเยือนแมนซิตี้ในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 ซึ่งเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดในวันนี้ในประวัติศาสตร์เกมลีกของพวกเขา 4. กัคโปไปถึงตัวเลขครึ่งร้อย กัคโปจะฉลองครบ 12 เดือนในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลในเดือนหน้า และที่นี่เขาลงเล่นเกมที่ 50 ให้กับสโมสรอย่างมีสไตล์ เขาลงเล่นตัวจริงทางฝั่งซ้ายในแนวรุกของหงส์แดง และโดดเด่นมากในครึ่งแรก รวมถึงทำแอสซิสต์ให้นูนเยสทำประตูแรก เขาน่าจะได้ประตูเองหลังจากนั้น แต่ประตูดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการฟาวล์ของนูนเยสไปก่อน แต่นักเตะวัย 24 ปียังทำผลงานได้ดี และมีครึ่งร้อยเกมแรกในชุดหงส์แดงที่ดูมีอนาคต 5. ความเหนียวแน่นในเกมรับลิเวอร์พูลอาจจะไม่ต้องออกแรงมากในชั่วโมงแรกของเกม แต่หลังจากนั้นในครึ่งหลังเบิร์นลีย์ทำเกมได้อย่างน่ากลัวในช่วงท้าย อย่างไรก็ตามแนวรับของเจอร์เก้น คล็อปป์แสดงความยืดหยุ่นออกมาอย่างน่าประทับใจ หลังจากผ่าน 19 เกมลีก หงส์แดงเสียไปเพียง 16 ประตู อยู่ในอันดับหนึ่งร่วมของทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีก โดยทั้งเฟอร์กิล ฟานไดค์และเจเรลคอนซาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่นี่ คอนซายังโดดเด่นในการลงตัวจริงเกมที่ 3 ในพรีเมียร์ลีก ซึ่งคล็อปป์บรรยายการช่วยเหลือทีมของเขาหลังจบเกมว่า สุดยอดดีมากจริงๆ ฟานไดค์พูดถึงชัยชนะเหนือเบิร์นลีย์มันเป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับเรา เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลยกชัยชนะเหนือเบิร์นลีย์ 2-0 ในวันบ็อกซิ่งเดย์มีความสำคัญมาก หลังจากช่วยให้ทีมขึ้นนำตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง บทสัมภาษณ์ที่ฟาน ไดค์พูดคุยกับ Amazon Prime Video หลังเกมได้ดังนี้ พูดถึงชัยชนะ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก มันสำคัญมากที่เก็บ 3 แต้มที่นี่ มันเป็น 9-10 วันที่เข้มข้น กับ 4 เกมยากและท้าทาย ผมคิดว่าเราทำได้ดีมาก แน่นอนว่ามันวุ่นวายนิดหน่อยหลังจากประตูของฮาวิเอลเลียตที่ถูกริบ แต่โดยรวมผมพอใจกับฟอร์มการเล่น ผมคิดว่าเราเล่นได้ดี และเราจะเดินหน้าต่อไป เกี่ยวกับความพยายามอย่างหนักจนเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้อีกครั้ง ผมไม่คิดว่าจะมีโชคมากนักถ้าพูดตามตรง มันไม่มีทางเป็นเรื่องง่าย พวกเขาได้เล่นในบ้าน และพวกเขาชนะเกมล่าสุด ซึ่งพวกเขามีความมั่นใจนิดหน่อยเช่นกัน และเราจะต้องเล่นให้ดีมาก และพร้อมเผชิญหน้ากับปัญหา ผมคิดว่าเราทำได้ดีกับการปรับทีมที่เราทำ อย่างที่ผมพูด มันเป็นเกมที่ 4 ใน 9-10 วัน ดังนั้นผมพอใจกับผลการแข่งขัน การที่ดาร์วิน นูนเญซมีชื่อทำประตู ผมคิดว่าในฐานะศูนย์หน้าหากคุณทำประตูไม่ได้ มันจะทำให้คุณปวดหัวนิดหน่อย แต่ผมมองไม่เห็นเรื่องนี้ในตัวพวกเขา ผมคิดว่าพวกเขาคอยผลักดันกันและกัน ยกตัวอย่างเช่น เราได้เห็นวิธีการเล่นของโคดี้กัคโปเป็นต้น ในครึ่งแรกเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมมาก ดิโอโก้ลงมาและทำประตูเพิ่ม มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้เห็นในเรื่องนี้ เราต้องพยายามผลักดันกันเพื่อคงความกระหาย เรามีความกระหายในทีม ดังนั้นเรามาทุ่มเททุกอย่างที่เรามีไปด้วยกัน พูดถึงการขึ้นไปอยู่จ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกมันเป็นเดือนธันวาคมดังนั้นเราจะไม่คิดไปไกลจนเกินไปผมพอใจมากเพราะว่ามันคือเกมสุดท้ายของเราในปีนี้ตอนนี้มันเป็นเวลาที่เราจะได้อยู่กับครอบครัวของเรานิดหน่อยและหลังจากนั้นเราจะโฟกัสในเกมกับนิวคาสเซิล แล้วเราจะรอดูเราจะต้องโฟกัสกับตัวเองและเราจะรอดูว่าในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมตารางจะออกมาอย่างไรแน่นอนว่าเราหวังจะขึ้นไปอยู่ตรงนั้นและแข่งขันกับทีมอื่น ต้องรอดูว่าเราจะอยู่ในจุดไหน ลูกชายตำนานลิเวอร์พูลรับกดดันนิดๆเดินตามรอยพ่อ เจเดน เฮสกี้กองหน้าดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ลูกชายของดาวยิงในตำนานอย่างเอมิล เฮสกี้อดีตศูนย์หน้าลิเวอร์พูลเลสเตอร์ซิตี้และทีมชาติอังกฤษยอมรับรู้สึกกดดันพอสมควรกับการเดินตามรอยคุณพ่อด้วยการต้องพยายาม turn pro ให้เป็นทั้งนักเตะพรีเมียร์ลีกและเล่นในตำแหน่งเดียวกันกับพ่อด้วย ลูกชายของเฮสกี้ที่ณตอนนี้ในวัย 18 ยังอยู่ในทีมเยาวชนเรือใบสีฟ้ากล่าวว่าแน่นอนว่าผมตัวเล็กกว่าพ่อเขาสูง6 ฟุต 2 เป็นกองหน้าร่างใหญ่ส่วนผมแค่5 ฟุต 10 เท่านั้น เราลงเล่นเป็นศูนย์หน้าเป็นตัวเก็บบอลในแดนหน้าเหมือนเหมือนกัน แม้ว่าผมจะตัวเล็กกว่าแต่ผมก็สามารถเล่นเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เช่นเดียวกับพ่อ เขาเองก็ชื่นชมการเล่นของผมเช่นกันแต่มันยังไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เสียทีเดียว กับการเป็นลูกชายของเขาทำให้ผมรู้สึกถึงแรงกดดันมากขึ้นเล็กน้อยแต่ผมก็พยายามจะไม่คิดถึงมัน ผมแค่ต้องอยู่กับมันให้ได้และการมีเขาเป็นคนคอยสนับสนุนก็คือสิ่งสำคัญแน่นอนว่าพ่อผมผ่านทุกอย่างมาแล้วดังนั้นผมจึงขอคำปรึกษาจากเขาได้ทุกเรื่องถ้าต้องการ ทั้งนี้เจเดน เฮสกี้เกิดในช่วงปลายปี 2005 หรือตอนที่คุณพ่อของเขาค้าแข้งอยู่กับเบอร์มิงแฮมซิตี้จากนั้นได้ส่งลูกชายเข้าสู่แคมป์เยาวชนของแมนซิตี้ตั้งแต่เมื่อปี 2013 เป็นต้นมาและเวลานี้กำลังเล่นในพรีเมียร์ลีกรุ่นเยาวชน U18 พร้อมกับรอโอกาสสอดแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในอนาคต สำหรับเอมิล เฮสกี้สร้างชื่อกับเลสเตอร์ตามด้วยลิเวอร์พูลและอีกหลายทีมก่อนแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2016 ทิ้งสถิติเล่นทีมชาติอังกฤษ 62 นัดซัด 7 ประตูและได้ไปทัวร์นาเมนต์ใหญ่ทั้งยูโร 2000 กับ 2004 และฟุตบอลโลก 2022 กับ 2010 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ